ครับก็ตอนนี้นะฮะอยู่กับผม Bank Channel นะครับก็ C71 นะฮะ ได้มาถึงแล้วตอนนี้เรากำลังจะแกะเครื่องนะฮะเดี๋ยวเราแกะเครื่องให้เพื่อนรับชมไปพร้อมกันเลยครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นสีอะไรนะครับ ตอนนี้มีด้วยกัน2สีเนาะพูดง่ายๆคือเขียวกับขาวนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนดูนี่นะครับเขียวกับขาวนะครับ ตัวที่เราได้มาตัวนี้ demo จะเป็นตัวสีขาวนั่นเองนี่นะครับ นะฮะออกแบบดีไซน์เหมือนลายขนนกนั่นแหละครับจุดเด่นเขาเนาะ เห็นไหมฮะ จะเป็นเหมือนขนนกเลยนะครับให้ดูงานออกแบบดีไซน์ก่อน เดี๋ยวตัวเครื่องวางไว้ก่อนแล้วกันนะครับดูข้างในว่ามีอะไรแถมบ้างนะครับ นะครับ มีหัวอะแดปเตอร์ให้นะครับผมนะฮะ อะแดปเตอร์ให้นี่เป็น45 วัตต์นะครับเขาเขียนว่า SuperVOOC นั่นเอง นะฮะหัวจะเป็น A to C นะครับผมนะฮะยังไม่ใช่ C to C เนาะก็ตามราคานะครับ เดี๋ยวราคาบอกทีหลังนะครับ
เชิญหมายเลข 2001 ที่ช่อง
ถัดมาเลยก็เป็นตัวสายนะครับ
2 ค่ะ
A to C อย่างที่บอกนะครับ ถัดมาเลยอีกชิ้นหนึ่งเป็นตัวเข็มจิ้มซิมนะฮะ แล้วก็มีเคสให้นี่ นะครับทาง realme ใจดีแถมให้ตลอดเลยนะครับ นี่ฮะเป็นเคสใสสีควันบุหรี่หน่อย นะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องต่อเลยนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นในเรื่องของตัวถาด ใส่ซิมนั่นเองนะครับตรงนี้นะ ข้างล่างก็เป็นตัวแจ็ค 3.5 แล้วก็ พอร์ต USB Type C และลำโพงนะครับแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ไมค์เนาะ ฝั่งขวาก็จะเป็นในเรื่องของปุ่ม power นะฮะหรือปิดเปิดเครื่องเร่งเสียงลดเสียงนะครับ ด้านบนไม่ได้มีอะไรเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องพร้อมกันเลย นะครับ นะฮะตัวนี้มาด้วย2ความจุนะครับตัวความจุแรกจะเป็นแรม428 กิก นะฮะราคาบอกไปเลยแล้วกัน 3,999 บาทนะครับตัวที่2จะเป็นแรม828 กิก 4,999 บาทนะครับเพิ่มมาอีก1,000นะครับ ท่านไหนต้องการแบบว่าแรมเยอะความจุเยอะนะครับ ก็จัดเป็นตัวแรม8ได้เลยนะครับงบ 5,000 บาทเนาะ นะจุดขายเขาก็คือตัวนี้แบตเตอรี่อึดนะฮะ 6,300 มิลลิแอมนะครับ นะจอแสดงผลถนอมสายตาแบบ 120 เฮิรตซ์นะครับสำหรับเจ้าตัว C71 แล้วก็ทนทานระดับ SGS เลยระดับ 5 ดาวเลยทีเดียวนะครับการันตีเรื่องความแข็งแกร่งนะครับ มีการทดสอบในห้องแลบต่างๆแล้วก็ทนทานทางการทหารนะครับ มีการเคลมมาอย่างนั้นเนาะ แล้วก็เขาบอกว่ากันน้ำในชีวิตประจำวันด้วย นะครับตัวนี้มีเรื่องของตัวกันน้ำด้วยนะ ชาร์จ1ชั่วโมงเนี่ยใช้งานได้ถึง2วันเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยฮะหน้าจอก็ค่าความสว่างถือว่าโอเคเลยฮะ ไม่ได้ถึงว่าจอมืดนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่นะฮะทัชสกรีนไหลลื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมมาดูในเรื่องตัว about นิดหนึ่ง นะครับ C71 นะครับผมแล้วก็สามารถ Dynamic RAM ได้ด้วยเห็นไหมฮะ เราสามารถขยาย RAM เพิ่มได้นะครับ Android เวอร์ชัน15 แล้วนะฮะ นี่มาจากโรงงานเสถียรเลยไม่ต้องอัปเดตให้เสียเวลานะครับ เห็นไหมฮะ Storage เป็น 128 นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนภาษานิดนึง นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนภาษานิดนึงนะครับผม
เชิญหมายเลข 4502ที่ช่อง
นะเดี๋ยวเปลี่ยนภาษานิดหนึ่งจะได้เซตกันง่ายๆนะครับ
2ค่ะ
นี่นะฮะ มาแววนี่นะฮะเพื่อนๆ สำหรับช่อง Bank Channel นะครับ CPU ก็เป็นตัว Unisoc T250 นั่นเองนะครับ เป็นการอัปเกรดขึ้นมาตัว CPU ตัวใหม่ในเรื่องของตัว performance แล้วก็เรื่อง ประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับ ส่วน refresh rate หน้าจอเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ปรับตั้งแต่ได้กี่เฮิร์ตซ์นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเซตนิดหนึ่ง ตั้งแต่อัตโนมัตินะครับ 60 เฮิร์ตซ์ถึง 120 เฮิร์ตซ์เลยผมเป็นเลือกไป 120 แล้วกันเนาะ ต้องการแบบว่า touch screen ไหลลื่นได้เร็วนะฮะ โหมดสีจอเราก็เลือกได้เห็นไหมครับธรรมชาติสีสดใส นะครับ นะฮะ มีในเรื่องของตัวเดี๋ยวเรามาดูกัน มีโหมดประหยัดพลังงานนะครับผม นะครับโหมดประหยัดพลังงานเนาะ เห็นไหมครับ ใช้งานง่ายนะครับ นี่นะฮะสวยเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับอาจจะแกะให้เพื่อนๆดูอีกสีหนึ่งเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างนะครับผม นะครับเดี๋ยวเปิดกล้องนิดนึงถ่ายให้แฟนๆดูนะครับ เปิดกล้องนิดนึง นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าตัวเครื่องเนี่ย บางเพียงแค่ 7.79 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับผม ตัวเครื่องไม่หนานะครับ เห็นไหมฮะ มีในเรื่องของตัว Eye Comfort ด้วยนะครับปกป้องดวงตาของเราเนาะ นะครับเดี๋ยวผมเปิดกล้องให้เพื่อนๆดูนิดนึง นะครับเปิดกล้องให้ดูนิดนึงเนาะ นะฮะเดี๋ยวผมเปิดกล้องให้นิดนึงขออนุญาต นี่นะฮะ เดี๋ยวผมลองถ่ายดูนะครับ แชะ แล้วซูม2เท่ามั่งเป็นไง อาจจะมือไม่นิ่งนะฮะ อันนี้2เท่านะครับก็ถือว่าคมชัดนะครับ อัน1เท่า นะครับ งานวิดีโอก็ได้1080นะครับงานวิดีโอ เห็นไหมฮะ720แล้วก็1080นะครับมีให้เลือกเนาะ นะฮะโหมดกลางคืนก็มีเนาะนะฮะ ท้องถนนก็มีนะครับนี่ นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับโหมดเพิ่มเติมเนาะ ก็มีตัวโปรนะครับความละเอียดสูงพาโนรามา slow motion timelapse วิดีโอคู่สติ๊กเกอร์แล้วก็ สแกนตัวเอกสารนะครับความละเอียดกล้องหลัง50ล้านพิกเซลนะครับ เดี๋ยวลองกล้องหน้าบ้างนะครับ กล้องหน้าก็ ค่อนข้างโอเคเลยครับ นะฮะกล้องหน้าเราเลือกได้เนาะ เราปรับตรงฟิลเตอร์นี้ได้นะครับ นี่นะบางคนต้องการความ สีสดใสนะครับนี่ มรกต นะครับ เราเข้ามาเลือกได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับข้างบนน่าจะเป็นตัวไอ้นี่Google Lens จริงด้วยก็เป็นการค้นหานั่นแหละครับ ค้นหาข้อมูลเนาะ นะครับ นะเป็นการค้นหาข้อมูลนะครับ ประมาณนี้ครับผม เนาะประมาณนี้ครับ นะฮะเอามาฝากเพื่อนๆเนาะ unboxing นะครับไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ค่อนข้างโอเคครับราคานี้เริ่มต้น 3,900 อย่างที่บอกเนาะ นะครับเริ่มต้น 3,900 เนาะ นะฮะ และ Android เวอร์ชันใหม่ด้วยได้เรื่องของกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับ แบตเตอรี่อึดนะฮะ 6,300 มิลลิแอมป์เนาะรองรับ fast charge 45 วัตต์ นะฮะ standby ได้ 2 วันเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะแรม428 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,999 บาทนะครับ แรม828ที่ 4,900 เนาะ นะครับก็ประมาณนี้ครับ มาฝากเพื่อนๆนะฮะสำหรับช่อง Bank Channel นะครับฝาก กดติดตามกดกริ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับนะฮะเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ นะสำหรับเจ้า C71 วันนี้เอามา unboxing ให้เพื่อนได้รับชมกัน นะครับประมาณนี้นะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ